สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รุ่นนี้วัสดุดีนะครับ เลนส์เป็นกระจก ราคาไม่แรงนะครับ ชวนชมนะครับในส่วนของ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้ ติดแก๊ส LPG Energy Reform ระบบหัวฉีดนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถไปชมและทดลองขับได้นะครับ ที่แถวสมุทรปราการย่านเทพารักษ์นะครับ ก็ชี้เป้าชี้พิกัดนะครับ ถ้าใครชอบรีบโทรรีบเจรจานะครับ รถปี สองพันสี่ นะฮะ ในส่วนของ Altis เป็นรถที่อึดทนถึกอยู่แล้วครับ อะไหล่ค่อนข้างจะมีเยอะหาง่ายช่างเก่งนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยถ้าใช้รุ่นนี้นะครับ ก็หาข้อมูลได้ในแฟนเพจ Facebook เลยนะครับ ในส่วนของ Altis หรือ Altis หน้าหมูนะครับ มีหลายคลับ ลองเข้าไปเช็คข้อมูลดูได้เลย มีพี่น้องที่ใช้อยู่จริง เราก็จะได้ข้อมูลจริงจากผู้ที่ใช้อยู่นะครับ จากประสบการณ์จริง ช่างที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนมีแถวบ้านเรามีอู่เก่งๆหรือเปล่าก็ลองไปเช็คดูได้เลยนะครับ ไปศึกษาเรียนรู้ในนั้นได้เลย ในส่วนของ Altis นะครับ ก็อย่างที่เคยนำเสนอไปนะครับว่าอะไหล่ถูกแล้วก็มีเยอะ ทีนี้ในส่วนของคันนี้นะครับ ติดแก๊สอยู่นะครับสำหรับใครบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับสำหรับบางคนนี่ชอบมากนะครับ เรื่องติดแก๊สมาแล้วถือว่าประหยัดและคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับแท็กซี่วิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับรถบ้านคงไม่ถึงกี่แสนแน่นอนนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบดูได้เลยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปดู ทดลองขับดูท่านก็จะรู้แล้วครับว่ารถอยู่ในสภาพแบบไหน มีอะไรที่ต้องจัดการดูแลต่อจากนี้บ้างก็ลองไปเช็คดูนะครับ สีอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ มีริ้วรอยตามกาลเวลานะฮะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ รับรองท่านจะคุ้มแน่นอนครับ ราคาแบบนี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครชอบไปทดสอบขับได้เลยครับผมสำหรับช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นรถสวยๆก่อนนะครับ ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับเต็นท์ใหญ่ๆนะครับ รับรองว่าผมจะคัดรถที่มันราคาไม่แพงมากจริงๆ เอามาให้พี่น้องได้เลือกกันนะครับ ลองเช็คดูได้เลยครับว่าราคาที่ผมมานำเสนอเนี่ยกับสภาพรถกับลองไปเช็คกับเต็นท์นะครับ อันไหนมันต่างกันยังไง อันนี้สังเกตแล้วเช็คได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังมีรถที่ไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้กดติดตามไว้ก่อนได้เลย เมื่อมีรถสวยๆมาท่านจะได้ซื้อได้ทันนะครับ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหน่อยนะครับสำหรับพี่น้องที่จะมาทางรถมือสองแล้ว ก็ต้องหาความรู้ไว้นะครับ ในรถที่เราชอบหรือรถที่เราสนใจนะครับ เราก็จะได้นำรถกลับไปใช้นะครับ ได้อย่างสบายใจ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเก็บนู่นเก็บนี่เก็บทำเราก็จะมีความรู้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้อยู่ที่เทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ คันนี้ยังไม่เคยถูกชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมมุมซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ที่สำคัญถ้าใครสนใจจริงๆ รีบโทรนะครับ ไปทดลองขับพาเพื่อนพาช่างไปดูตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจึงจัดการจ่ายเงินนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน